สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมนะครับเดี๋ยวมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา อัปเดตข่าวของ ย่าน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อพี่น้องนะครับ สรุปข่าวสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ ตามสไตล์พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำเด้อครับพี่น้องนะครับก็พอดีว่ามื้อนี้นะครับพี่น้องผมได้มีโอกาสไปเบิ่งกัน ไลฟ์สดนะครับของแม่นกนะครับ แม่นกก็คือแม่ของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นได้ไลฟ์สด กับทางย่าของน้องคอปเตอร์นะครับผมเพิ่นก็เลย เว้ากันถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละครับผมนะครับ ซึ่งทางย่าน้องคอปเตอร์นะครับ ซึ่งเพิ่นได้เว้าถึง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้เว้าถึงซื่อนะครับพี่น้องเพิ่นเว้าถึงปุ๊บน้ำตาเพิ่นบัดไหลออกมาเพิ่นบัดไห้บัดที่นี่ครับ แม่นกเลยว่าเจ้าเป็นอิหยังว่าซั่นนะครับคือไห้จังซี่นะครับย่าน้องคอปเตอร์เราก็เลยว่าทุกๆครั้งนะครับ ที่เราเห็นหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าได้เอ่ยถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เรารู้สึกว่าเราปลื้มปริ่มใจเราดีใจแฮงนะครับ เพราะว่าอย่างว่าที่พี่น้อง เพราะว่าเรานึกถึงมื้อที่เราพาน้องคอปเตอร์มาหาทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาขอโอกาสนะครับ แล้วซึ่งในใจเราตอนนั้นนะครับเราว่าเราก็คิดอิหยังบ่ออก เราคิดแต่ว่า ถ้าเพิ่นบ่รับสิเฮ็ดจั่งใดน้อเจ้าของก็เฒ่าแล้ว สิพาหลานไปหาลำขอข้าวคือเก่าสิไหวบ่แต่ว่าทางสุดท้ายก็คือสิได้ไปลำขอข้าวคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นอันนี้คือสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจนะครับมื้อที่เราพาน้องคอปเตอร์มาหาทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ผลสุดท้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราก็รับน้องคอปเตอร์เข้ามาอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับแล้วก็มาปั้นมาสอนจนทุกมื้อนี้มีงานมีการนั่นแหละพี่น้องนะครับ ที่เรา เห็นนั่นแหละครับ เห็นน้องคอปเตอร์นะครับ ซึ่งทางย่าน้องคอปเตอร์นะครับเราว่า ทุกๆครั้งเลยครับที่เราเห็นหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แค่เห็นนะครับ เราสิมีความปลื้มใจปลื้มปิตินะครับ แล้วการน้ำตามันสิไหลออกมา เพราะว่านึกถึงเหตุการณ์ ในมื้อที่เราพาน้องมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราว่าความรู้สึกตอนนั้นคือแบบมันมืดแปดด้านไปเลย ด้วยตัวเองก็เฒ่าแล้วถ้าเพิ่นบ่ให้โอกาสเพิ่นบ่ช่วยเหลือ ก็คือสิพาน้องคอปเตอร์ไปหาลำขอข้าวคือเก่าแต่ว่าเจ้าของก็เฒ่าไปหน้าสิไหมครับนะครับ เราก็เลยให้ทุกครั้งที่เห็นเนี่ยเราสิยิ้มให้ด้วยความปลื้มปิติด้วยครับพี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่น้องเป็นโมเมนต์น่ารักนะครับ ซึ่ง ตรงนี้มันบ่ครับพี่น้องผมก็สิมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังคือต้องอวยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับบ่แม่นว่าเฮาหลับหูหลับตาอวยเด้พี่น้องนะครับ เพราะว่าเฮาเห็นเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราให้โอกาสคนซอยเหลือคนนะครับบ่แม่นว่าให้โอกาสแบบ ให้เงินไปใช้ซื่อๆมันบ่เป็นแบบนั้นครับ คือว่าให้โอกาสให้วิชาชีพสิไหมครับให้งานให้การสิไหมครับนะครับ คนอยู่ใกล้ตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยได้ดีไปนำประมาณนี้เด้อครับพี่น้องก็เลยมาเว้าสู่ฟังนะครับ คนอยู่รอบข้างก็ฮักเรานะครับ ด้วยจิตใจที่เราช่วยเหลือคนนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ให้โอกาสคนนะครับ พี่น้องก็เลยมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ ผมจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้องนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่แสนบ้านทุ่งแล้วก็เป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปนำกันนะครับ พี่น้องครับผมเจอกัน EP ต่อๆไปเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ